สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่ ARK คริสตัลอีกแล้วนะครับและไอโดโดเล็กนี่มันเป็นอะไรอะฮะ ดูดิครับ <laughs> มันเป็นอะไรของมันอะฮะเฮ้ยมึงบ้าเปล่าวะ <laughs> ชอบหันซ้ายหันขวาโอเคนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาจับ T-Rex สายฟ้าดีกว่าครับวันนี้นะครับก็จะไปตรงดินแดนหิมะกันนะครับคือจุดนั้นนะครับมันเกิดอยู่ตรงดินแดนหิมะไปเลยครับดังนั้นเราก็ต้องไปกันเลยนะครับไม่งั้นเราจะทำให้หลายๆคนเสียเวลานะครับโอเค ที่ผมไม่ได้มาไลฟ์ตั้งนานนะครับเพราะว่ามัน มีหลายสาเหตุนะครับผมก็ไปออกทะเลมานะครับประมาณ3วันติดนะครับเพราะว่าผมเป็นทหารเรือนะครับรับราชการนั่นแหละครับโอเคดังนั้นเราก็ไปจับเลย ไปตรงมิติ teleport นั่นแหละครับไปที่เดิมโอเค ก็ไปตรงดินแดนหิมะกันเลยเราไปตรงจุดนี้ดีกว่าครับถ้าเรามาจุดนี้คงจะเป็นอันตรายนะครับ โอเค มา ถ้าเราไปผิดนะครับก็ต้องไปใหม่นะครับ โอ้ texture โหลดเยอะเลย T-Rex น้ำแข็งอยู่ไหนวะ ผมต้องดูเวลด้วยครับโอเคจะว่าไปแล้วไอหินที่มันผลิตเหล็กนี่มีเพียบเลยครับ เราก็ต้อง วิ่งไปดูเรื่อยๆครับ โอ้อันนี้คือ T-Rex เหรอ T-Rex กำลังสู้กับกิฟฟินอยู่เหรอ ทั้งยูไทลานัสกับ T-Rex สีม่วงโอเค กำลังสู้กันอยู่ครับ ตัวนั้นคืออะไรเมกาลาเนีย ตัวนู้นก็กิฟฟิน น่าจะเป็นพวก Primal ของพรรคนาเซียครับ ตรงนั้นคือ นกน้ำแข็งแน่ๆเลย ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้อง ดูไปเรื่อยๆครับว่ามันมีอะไรมาบ้าง มี Ripper แน่ๆเลย Ripper เกิด Ripper กระตุกกระตุก โอ้ย รีบหนีเร็ว โอเค อยู่ไหนอยู่ไหนละ เฮ้ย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 ติดบั๊กติดบั๊ก ซัด โอ้ย ดูสิครับผมจับอะไรได้ ผมจับ Ripper ได้ครับโอ้โห ภาพนี่มึนไปหมดเลย โอ้โห เฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้ว อยู่ด้านบนอยู่ด้านบน ลูก Ripper จะเกิดแล้วครับ ออกแล้ว โอ้โหตายทันที โอเคแล้วก็มาถึงตรงนี้กันแล้วครับโอ้โหผมโดน Ripper มาดูดิ Ripper ที่ผมจับได้มาอยู่ตรงไหนกัน เราดูเรื่อยๆก่อนครับ หาดูหาดู Primal เฮ้ย Primal ตายซะ เฮ้ย ไหนอยู่ไหน ผมจำได้ว่าตรงแถวนี้มีโน้นน้ำแข็งก็จำได้แล้วครับ วิ่งไปทางตรงนั้นเลยครับ ก็ จะมี Ripper เกิดอยู่ตรงนี้ โอเคนี่ Ripper ของผมอยู่ตรงนี้ครับโอ้ยเจอได้ เจอจนได้หรือของมันจะอยู่กับตัว Ripper หมดวะ ดูดิ ไหนไหนไหน หยุด เฮ้ย เฮ้ยหยุดดิ เฮ้ย หยุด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  Disable Warning โอเค มันมีกฎท่าอะไรบ้างวะ ดูดิ แล้วก็อันนี้อ่ะ นี่คืออะไร แบบนี้เหรอ น่ารำคาญว่ะเฮ้ย อยู่นิ่งๆไม่เป็นหรือไงวะ โอ้ยจะจับ T-Rex สายฟ้าดันมาได้ Ripper อีกครับโอ้โหบ้าบอจริงๆเลย เฮ้ยมึงหยุดดิเหี้ย สัตว์ โอ้โหเริ่มโมโหนะ เฮ้ย เฮ้ย ต้องขออภัยด้วยครับโอ้โหแม่งบ้าบอจริงๆเลย มึงอยากโดน unclaim ออกไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งสีของมึงเนี่ยเหมือนกับขี้เลยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง option unclaim เลยนะ กูไม่ไหวอะนะ มึงออกจากเผ่ายัง เออ ออกแล้วนะ เฮ้ยโดโดเล็ก ผมไม่รู้ว่าผมจะฆ่ามันให้ตายได้หรือเปล่า ไอ้ เหี้ย บอกให้มึงหยุดมึงก็ไม่หยุดไอ้เหี้ยเอ้ย กูนี่เบื่อจริงๆเลย น่ารำคาญว่ะ Disable Wandering ก็แล้ว หยุด Mating ก็แล้ววู้ อะไรนักหนาวะ เออเหี้ย ของกูได้มาแล้ว กว่าจะได้มาใส่ก่อนเลย ไปจับ T-Rex ไอ้นี่กันดีกว่าครับสายฟ้ากันเลยเราจะไม่มีวันเสียเวลาแล้วครับโอ้โหผมต้องฆ่าริปเปอร์เลยโอ้โหบ้าบอจริงๆต้องตะโกนเสียงดังลั่นห้องอีกโอ้รำคาญไปผมก็อารมณ์ไม่ค่อยจะดีเหมือนกันครับเพิ่งจะกลับมาจาก ทะเลครับโอ้โห นั้นมาเจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้ครับ บ้าบอ เดี๋ยวเราจะหา T-Rex สายฟ้ากันนะครับ อ๋อนี่สู้กับแรดอยู่เหรอ โอเคเฮ้ยแรดสีสวยว่ะสีอะไรสีเขียวเหรอ ลองดูดิเลเวลเท่าไหร่ มีทัดด้วย เลเวล23เหรอ โอเคโอเคมา มีกาลาเนียสีเขียวเอ้ยเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อน สีโอเคอยู่ครับ ผมคิดว่า T-Rex สีฟ้าสายฟ้าเนี่ยน่าจะหาได้ไม่ยาก ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับที่เราจะมาเอาสัตว์บางตัวเนี่ย มันก็ต้องเจอเรื่องอะไรแปลกๆบ้างครับ โอ้โห ถามว่าผมเสียดายริปเปอร์ตัวนั้นไหม เสียดาย แต่ผมคิดว่า ดิสเวอร์วานาลิงก็แล้วอะไรก็แล้วโอ้ น่ารำคาญ มันก็ยังเดินอยู่นั่นแหละครับ ขึ้นขี่ได้แล้วก็ไอ้ริปเปอร์ตัวนั้นนะครับโหบ้าบอจริง แล้วผมก็ไม่อยากจะเสียเวลามาทำนั่นทำนี่ บ้าบอ เฮ้ยมึงอะไรฮะหยุดไทยแล้วนะตัวหนึ่ง นี่มันแถมซีเมนต์มาด้วยนี่หว่า แต่เราดูไปเรื่อยๆก่อนครับถ้าเกิดว่าเจอ T-Rex สายฟ้าจริงๆครับก็จับทันทีเลยครับเพื่อเป็นการที่ไม่ให้เสียเวลามากจนเกินไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็เป็นคนขี้รำคาญง่ายเลยครับโอ้โหบ้าบอจริงเลยนี่ละสีเขียวอีกใช่ป่ะ เลเวลเท่าไหร่วะ นี่ละตัวเดิมนี่อันนี้คืออะไร เดี๋ยวปิดทัดก่อน น่าจะเป็นของไอ้แมงมอสของไอ้นี่ครับ ไอ้มอด อะไรนะไพมอเฟียนี่หว่า มอดไพมอเฟียเนี่ยผมขอบอกเลยนะครับว่าการอัปเดต DLC ของมันเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่า เหี้ยจัด นะครับ ผมคิดว่าการแต่งสัตว์นะโหดๆนะมันดูไม่สวยหรอกครับโดยเฉพาะสัตว์ที่มันชอบติดอาวุธนะครับ อย่างเช่นพวกฟรีหลอกติดอาวุธอะไรกันลิงติดอาวุธ หมูบ้าบอจริงๆเลยครับ ผมก็ต้องเดินไปเรื่อยๆดีกว่า เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ นี้ทีเล็กนี่หว่า ทีเล็กปล่อยมันไปครับ ให้มันเป็นธรรมชาติที่ดูสวยหน่อยครับ แองไคโล สีแดง ริปเปอร์ตัวนี้ก็โอเคนะครับ ผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่ กลัวว่าจะจับมาแล้วมันก็กะว่าจะทำอะไรไม่ได้เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วครับ สายฟ้า นี่แหละครับ ไป อยู่ตรงนี้แหละ ผมเบื่อเกมพวกนี้จริงๆครับกระโดดเหี้ยอะไรตั้งไกลขนาดนี้น่าเบื่อจริงๆ โอเคครับ เราไปจับกันเลยครับ นี่ทีเล็กสายฟ้า เลเวล100กว่าด้วย มา เลย ฮึบ โอเค ฮึบ ฮึบ โอ้ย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 ติดสายฟ้าเลยครับโอ้โหบ้าบอจริงๆเลยแม่ง มาดิ ฮึบ เอาอีกดิ อยู่ไหนละอยู่ไหนละ มันแหลกเหี้ยอะไรนักหนาวะ จับได้แล้วครับโอ้โหไม่ง่ายไม่ง่าย โอ้ดูสิครับสวยงามมากๆเลยครับปิดแท็บก่อน ปิดทัดด้วย โอ้สวยงามจริงๆเลยครับทีเล็กสายฟ้าตัวนี้โอเคครับโอ้จับได้ไปแล้วครับโอ้โหมัน ยากจนเกินทนเลยครับ เปิดทัดตามปกติได้แล้ว แล้วก็โอ้ โอเคไปเดี๋ยวเราเอามันเก็บไว้ตรงนี้ดีกว่าโดโดเล็กกำลังรอคอยอยู่ครับอยู่ข้างบนเนี่ย ไป นี่แหละครับผมถึงเบื่อ พวกเกมที่มันชอบทำบั๊กทำบ้าๆบออะไรกันก็ไม่รู้ครับ โอเค โดโดเล็ก มานี่ ลงมาเฮ้ย โอ้ดูสิครับ โอเคหยุด มา กลับบ้านกันไป เราจะไม่ค่อยมาเสียเวลากับไอ้เรื่องไร้สาระพวกนี้หรอกไป โมเร็วนะพอปนี่สีแจ่มเลยครับโอ้โหสุดยอด นกตัวนี้อะไรของมึงฮะ ไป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  โอ้ข้างบนหมูป่าเพียบเลยครับ เฮ้ยเอาไป เราได้ทีเล็กสายฟ้ามาแล้วครับก็คุ้มดีจริงๆเลยครับ เฮ้ยทีเล็กสายฟ้าเลเวลเท่าไหร่วะ78เหรอ เอามา เฮ้ยหรือมันเป็นทีเล็กเด็กวะ นี่มันทีเล็กสายฟ้าเด็กนี่หว่า ถ้าลองปิดทัดดูครับ เฮ้ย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 มึงมาจากไหน มึงมาจากไหนมึงฮะ แล้วมึงอยากตาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูยังไม่ฆ่ามึงตอนนี้ กูอยากได้มึงอยู่ละ ที่กูไม่อยากฆ่ากูอยากได้มึงไง กูไม่เอาตอนนี้เว้ย วันละคลิปเข้าใจไหม ของมึงอะน่าจะเป็นคลิปหน้านู่น อย่ามาขู่อย่ามาเห่าให้ยากเลย ใช่ไหมหมา หมามันไล่ไปทำอะไรวะ มันไปกินเนื้อนี่เอง โหดูดิครับผมกินเนื้อ ไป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  นี่มึงไม่กินเนื้อกับใครเลยเหรอ โอ้นี่มันเสือพีชหรือเปล่าแบดแอสหรือเปล่า อ๋อนี่มันเสือของพรรคนาเซียนี่ สวยนะครับ เสือพรรคนาเซียสวยมาก แต่ผมจะจับมันตรงนี้แหละมา เสือพรรคนาเซียอยู่ไหน เสือพรรคนาเซีย อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว เฮ้ยโอ้เฮียเอ้ยเสือตายแล้วไม่ทันแล้วครับ อะไรมึงไม่ต้องไม่ทันได้แดกหรอก กูรำคาญที่จะมากินเนื้อมึงมันแหลกเข้าใจไหม มึงเข้าใจกูด้วย อะไร อโลนี่น่ารำคาญจริงๆเลย เฮ้ย เราเจอกวางแล้วครับ กวางที่มันสามารถบินได้หรือเปล่านะไอตัวนี้มีนกด้วยครับ นี่เราละเวลเท่าไหร่78โอเคโอเค ถ้าเกิดว่าเราเจอเลเวลเยอะกว่านี้ก็โอเคเลยครับ อ๋อนี่หมาของพรรคนาเซียนี่หว่า เฮ้ย มันเดินช้าๆเพราะอะไรอ่ะตัวหนักเหรอ อ๋อมันโดนสะเก็ดของไอ้หมาน้ำแข็งนี่เองครับมันเลยเดินช้าครับ ไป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  เปเปอร์นี่สีดีจริงๆเลยฮะ ตายซะ ถอยมาห่างนะครับเดี๋ยวเราจะโดนกดแล้วตายแน่ๆ อะไร ฮะไอ้ช้าง มันทะเลาะกับช้างไพมอลเฟียอยู่ครับ นี่แพนกวินใช่ไหม แพนกวินฟังเพลงโอเค ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว เราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆครับ เมกาลาเนียสีแดง หวังว่าจะถูกใจนะครับ อ๋อ ทะเลาะกันอยู่นี่หว่า เฮ้ยทะเลาะกันเบาๆหน่อยเว้ย คนเขากำลังเดินทางเปิดทางให้คนเขาเดินทางด้วย อ๋อเชเนโคทีเรียมสู้กับทีเล็ก เดี๋ยวเราลองมาดูข้างล่างกันนะครับว่าข้างล่างมันมีตัวอะไรบ้างคาคินอสเข้ามาเลย เข้ามาเอ้ยตาย อะไรอะไรปีรัญญา เอาเลย เออนั่นแหละ แม้กระทั่งลูกมึงด้วยใช่ไหมเออ ตายทั้งครอบครัวแหละ ไป แหมน้ำแข็งนี่ มันเย็น เยือกถึงกระดูกเลยครับโอ้ นี่อะไรอะ ทีเล็กสายฟ้าอีกเหรอ เลเวลเท่าไหร่86เมกาทีเรียมก็ต้องตาย กวางก็ต้องตาย ตายไปหมดนั่นแหละดิ เออปลาด้วย ฆ่าปลาให้หมดเลย เฮ้ยปิรันย่าปิรันย่าเออ ดีนะที่กูเห็น ว่าไงฮะเอามาเลยตายหมดพวกแบ็คแอดพวกแอดพวกแอดอะไรไม่รู้ว่ามันของมันแหละ แบ็คแอดตัวอะไรก็ไม่รู้ล่ะไป กลับบ้านกันเลย กลับบ้านกัน โอ้ ไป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  เฮ้ยนี่มันช้างอะไรอ่ะ ช้างธรรมดานี่หว่า มาแล้วสินะ ไอ้ริปเปอร์ถ้ามึงไม่อยากตายมึงไม่ต้องตามมา กูอุตส่าห์อนุรักษ์มึงไว้นะเว้ย หวังว่ามันคงจะดีกว่านี้นะครับ คาราเซอร์ว่าไง โอ้ยตรงนี้มีแร่ obsidian อยู่ครับโอเค นี่แมงปอยักษ์ครับเลเวลเท่าไหร่วะ เลเวล200กว่า ถ้าฆ่าแล้วฆ่าสลบอะ5,000เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวมานี่มานี่ เออได้แล้วครับ โอเคครับในที่สุดเราก็ได้แมลงปอได้แล้วครับโอเค ไป โอ้บินได้ป่ะ บินไม่ได้น้ำหนักเต็มอยู่ เอาน้ำหนักก่อนครับ โอเคน้ำหนักประมาณสักเท่านี้ก่อนเลยเลือดก็ประมาณเท่านี้ โอเคเอาสปีดไปสักประมาณนี้เลยแล้วกัน จะทันหรือเปล่าโอเค จอด แล้วก็เก็บไดโนเสาร์ไว้ครับ มาเก็บไว้เลย โอเค ก็ไม่ได้รีบครับอะไรนักหนา อะไรพาราเซอร์ สีไม่สวยก็ต้องตายไป แต่สัตว์มันไม่มาเกิดทีเล็ก Official ไอ โอเค วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยกลับบ้านกันกลับบ้าน กลับบ้านเลย สวยงามสวยงามเว้ยเฮ้ยดินแดนนี้มันสวยงามมากเลยครับ ตรงนี้น่าจะทำเป็นบ้านได้นะครับแต่ผมไม่เอาหรอกครับเพราะมันไม่มีน้ำ ถึงจะมีน้ำแต่มันก็อยู่ไกลมากครับ เรากลับบ้านกันเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ โอ้โหดูการกระโดดดิครับผมนี่เกลียดจริงๆเลยครับ ไป กลับบ้านเราโอเค ในที่สุด เราก็ได้กลับมาถึงบ้านสักที จอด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  เวลาผ่านมาล่วงเลยแล้ว โอเค อยู่ตรงนี้แหละ นี่คือมังกรที่ผมจับมานะครับโอ้สุดยอดจังเลยครับ ไม่ง่ายครับมังกรตัวนี้ ออกมา นี่ได้แมลงปอแล้วครับให้ตัวนี้ มา สลบอีกแล้ววู้ยรำคาญว่ะ โอเคตื่นตื่น นั่นแหละ โอเคครับเราก็ จับทีเล็กสายฟ้ามาได้แล้วครับโอ้โหเลือดมานี่ ให้ประมาณสัก 80,000 เลยนี่หว่า จับทีเล็กสายฟ้ามาแล้ว สวยงามมากเลยครับ โอเคปิดทัด ปิดทั้งหมดก่อน โอ้ ก็โอเคนะครับ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับอ๋อนกสีทองยังอยู่ข้างหลังเลยนี่หว่าใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Metal Future ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ